วิเชียรดวงพริมนั้นคนยิ้มงา
ถอยจ้าจะ ยิ้มไม้
เอาว่าได้เห็นมากับ สินบุญพอทาน อาจารย์พวง ไว้ท่านพระครูสถิต ธรรมรส
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกับคณะเพลงบอกหัวไทรบันเทิงศิลป์ ศิลปินลูกชาวนานครศรีธรรมราชนะครับหัวหน้าคณะก็คือรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว วันนี้ผมมาแปลกนะครับหลายคนอย่างงนะครับคุณผู้ชมครับ สืบเนื่องจากคณะเพลงบอกหัวไทรบันเทิงศิลป์ตอนที่1ที่ได้ออกคลิปไปแล้วนะครับ มาครั้งนี้นะครับคลิปตอนที่2ของการทอกเพลงบอกหัวไทรบันเทิงศิลป์ศิลปินลูกชาวนา อาชีพทำนา ห่มห้อยช่อยหลกโนดวิดโลกครักหลักลุ่มหวิงเผือน นี่คนหัวไทรถนัดหมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็ตอนที่2นี้จะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ พระครูสถิตธรรมรสนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดแหลมหรือที่รู้จักกันในนามพ่อท่านพวงนะครับท่านพวงซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดแหลมแล้วก็มีความสามารถพิเศษ ในการรักษาคนไข้คนป่วยที่ผีเข้านะครับ คนที่ผีเข้าต้องมาหาท่านพวงรับประกันว่าให้หมดนะครับนะ <laughs> พอท่านพวงนี้ครับรักษาคนป่วยที่ ผีเข้า แล้วก็ด้วยใช้เวทมนต์คาถานะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในสรีระร่างกาย จนหายคนแล้วคนเล่านะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ก็เป็นญาติกับอาจารย์ฟองเกิดแก้วนะครับแล้วก็เนื้อหาสาระของคณะเพลงบอกที่ทอกไม่ได้เน้นความบันเทิงแต่เน้นเรื่องเนื้อหาสาระนะครับที่เกี่ยวข้องกับท่านพระครูสถิตธรรมรสแล้วก็ได้ทำคุณงามความดีรักษาคนป่วยคนไข้แล้วก็ ทนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยดีเสมอมานะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับตามผมมาดูนะครับ
ไว้ท่านพระครูสถิต ธรรมรส ไว้ท่านพระครูสถิต ธรรมรส ชื่อเสียงท่านปรากฏ หยดข้าจรเอิงเอ้ยปรากฏ
ใช้แล้ว
หยดข้าจรแล้วท่านในซ้อนทั้งได้สร้างเป็นทั้งผู้สร้างสรรค์
เป็นทางผู้สร้างสรรค์ ทานได้ซ่อนได้สั่งเป็นทางผู้สร้างสรรค์
อ๋อชื่อเดิมหวานพอทานพวง
ไว้ พอทานพวง
ชื่อเดิมว่านั้นพอทานพวง
ว่าถอยจ้าจะ ทานพวง
ท่านได้หลับหลวงไปนานคราว ท่านหลับหลวง
ใช้แล้ว
ไปนานคราวพ้นงานนั้นปรากฏจัด ข้ายายวัดว่า ข้ายายวัด
ขยายวัด
ว่า
ผู้นั้น
พ้น นั้นปรากฏ
ปรากฏจัด ขยายวัดว่า
ท่านยกที่ดิน สิ้นสมบัติ
ไว้ สิ้นสมบัติ
ท่านนายกที่ดินแล้วสิ้นสมบัติ
ว่าถอยจ้าจะ สมบัติ
มอบให้กับวัดขยายเขต เอ้ยกับวัด
ใช้แล้วขยาย
ขยายเขตจดไม่เหตุมันถึงไว้อ๋อเราได้ศึกษา
เราได้ศึกษา
ได้
จดหมายเหตุบันทึกไว้พวกเราได้ศึกษา
อ๋อท่านให้ทุนอุดหนุนเด็ก
ไว้ อุดหนุนเด็ก
ท่านให้ทุนอุดหนุนเด็ก
ว่าถอยจ้าจะ นุนเด็ก
อ๋อเราเด็กเล็กเรียนวิชาเอ้ยเด็กเล็ก
ใช้แล้วเรียนวิชา
เรียนวิชา เด็กก้าวหน้ากันมากมายอ๋อมีกันหลายคน
มีกันหลายคน
มีกันหลา ย อ๋อเด็กก้าวหน้ากันมากมาย
เด็กก้าวหน้ากันมากมาย
อ๋อม
มีกันหลายคน
ี ทางด้านการแพทย์นั้นแผนโบราณ
ไว้ก็เป็นโบราณ
ทางด้านการแพทย์นั้นแผนโบรา
ว่าถอยจ้าจะ
ณ
โบราณ
อ๋อนั่นก็ทานการศึกษาเอ้ยนั่นก็ทาน
ใช้แล้วการศึกษา
การศึกษา แม่คนบ้ารักษา อ๋อเห็นมาลายโอนอ๋อเห็นมา
อ๋อเห็นมาลายโอ้
โอ้อ๋อแม่
แม่คนบารักษา โอ้เห็นมาลายโอ้
อ๋อคนตั้งเขตนั้นเทศตั้งแควน
ไว้ ที่ตั้งแควน
คนตั้งเขตนั้นเทศตั้งแควน
ว่าถอยจ้าจะ ตั้งแควน
อ๋อแขกตั้งแดนทั้งมีโจรเอ้ยตั้งแดน
ใช้เลยทั้งมีจน
ทั้งมี และตั้งดินรนมารักษาอ๋อกับท่านอาจา
ว่าก
กับนาจา
อาจา รย์
อ๋อตั้งดินโรนมารักษา
ดิ้นรนมารักษา
อ๋อกับนา
กับ อาจารย์
เวทมนต์คาถาองคาพยพ
ไหล องคาพยพ
เวทมนต์คาถาองคาพยพ
ว่าถอยจาจะ พยพ
อ๋อรักษาจบเรื่องเจ็บไข้เงยรักษาจบ
ใช้แล้วเรียก
เรื่องเจ็บไข้และรักษาให้ในประจักษ์อ๋อด้วยมีหลัก ฐาน
ด้วยมีหลักฐาน
ด้วย
หลักษาให้ได้มาจากว่าด้วยมีหลักฐาน
อ๋อตามประวัติจัดบันทึก
ไว้ จัดบันทึก
ตามประวัติที่จัดบันทึก
ว่าถอยจาจะบันทึก
อ๋อจดจารึกในผลงานเอ้ยจารึก
ใช้แล้ว
ครับเป็นไงบ้างครับการทอกเพลงบอกของตอนที่2นะครับก็สนุกสนานในบรรยากาศของ
ในผล
คณะเพลงบอก ศิลปินลูกชาวนานะครับลูกทุ่งบันเทิงศิลป์ศิลปินลูกชาวนานะครับก็สนุกสนานได้ใจความได้เนื้อหาสาระนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับ เพลงบอกนะครับในตอนสมัยผมเด็กๆก็จะในช่วงสงกรานต์นะครับช่วงเดือน 5ช่วงสงกรานต์ชาวอำเภอหัวไทรก็จะแต่ง ตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับซึ่งเป็นผู้ชายทั้งคู่แต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ไปทอกเพลงบอกเดินไปตามบ้านต่างๆเพื่อขอเงิน มาซื้อเหล้ามาเลี้ยงสังสรรค์ฉลองสงกรานต์นะครับก็คือปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับก็สนุกมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ท่านวิเชียรดวงพริมนั้นคนยิ้มงา
ว่าถอยจาจะ ยิ่งไม้
เอาว่าได้เห็นมากับตาเอ้ยได้เห็น
ใช้แล้ว
มากับตาคนเป็นบ้าทั้งยังมีอ้อคือพวกพี่สิง
กับตา ก็คือพวกพี่สิ่ง คนเป็นบาทั้งอย่างนี้ก็คือพวกพี่สิ่ง
ท่านเสกคาถามหามนต์
เอไว้ มามน
ท่านเสกคาถามหา
ว่าถอยจาจะ
มนต์
มามน
โอ้พี่ไม่ทนออกจริงๆเอ้ยไม่ทน
ไม่ตอน
ใช้แล้ว
ออกจริงๆคนหยุดนิ่งพอพี่ออกเอามาบอกกัน
เอามาบอกกัน คนหยุดนิ่งพอพี่ออกเอามาบอกกัน
มีเรื่องราวนั้นกล่าวไม่หมด
เอไร กล่าวไม่หมด
อ๋อมีเรื่องราวและกล่าวไม่หมด
ว่าถอยจ้าจะ ไม่หมด
อ๋อที่ปรากฏเนื้อจดตายเออเงยปรากฏ
ใช่แล้ว
เนื้อจดตายแล้วก็บอกไว้เพียงแค่นี้อ๋อแค่เป็นสีสัน
แค่เป็นสีสัน ข้อบอกไว้เพียงแค่นี้ แค่เป็นสีสัน
28 กรกฎาคมปี 2536
เอไว้536
28 กรกฎาคมปี 2536
ว่าถอยจ้าจะ 36
น้ำตาและมาตกตามตามกันเอิงเอ้ยมาตก
ใช่แล้ว
น้ำตามกันเพราะเป็นวันทันถึงขาดอ้อด้วยชีวัตไว้ ด้วยชีวัตไว้ อ้อเพราะเป็น
เป็นวันตันตึงขาด ด้วยชีวัตวาย
อ้อไว้ยืนยาวเข้าได้อ้อ81
ไว้ 81
ไว้ทันยืนยาวเข้าได้อ้อ81
ว่าถอยจ้าจะ88
อ้อบวชเบ็ดเสร็จ60 สาเอิงเอ้ยเบ็ดเสร็จ
ใช่แล้ว
60 สา สิทธิโสกาญาตอะไรอ้อตั้งก็ใจหาย
ก็ตามก็ใจ หาย สิทธิ์สู้กายัดอะไร ก็ตามก็ใจ หาย
ท่านเป็นพระดีนั้นที่หัวใจ
สีหัวใจ
ท่านเป็นพระดีนั้นที่หัวใจ
ว่าถอยจ้าจะหัวใจ
อ้อสุดจะไขคำบรรยายเอิงเอ้ยจะไข คำบรรยายและอยู่ภายใต้อานิจจังอ้อวัตตสังขาราวัตตสังขารา
อยู่ภายใต้
ภายใต้
อนิจจัง
อนิจจัง วัต
วัฏสัง
ตสังขา
ขารา
ครับ สวัสดีครับ